เอวนะ จีวรก็เหมือนกัน จีวรก็จะผืนใหญ่กว่านี้ถ้าจีวรเนี่ยห่มเนี่ยอันเนี้ย กันสึกที่คอเพราะมันจะสีคอเรื่อยๆ แล้วก็มีชื่อเรียกนะอันเนี้ยคีเวยกะก็คือคอนะ แล้วก็ถ้ากันที่ด้านข้างเนี่ยแขนเดินปัดปัดเรื่อยๆสึกอีกนี่พาหันตะ นะอ่า ถ้าเตะหน้าแข้งเนี่ยชังเคยกะ เพราะนั้นแต่ละอันจะมีชื่อเรียก นะ ใช่ อันนี้คือพระอานนท์เนี่ย อันนี้พระอานนท์ ท่านมาไม่เกี่ยว นะอ่าแล้วพระเจ้ารับรองพอพระเจ้ารับรองก็โอเคมาตรฐานละนะ ก็คือให้พระอานนท์ไปมองคณาชาวมคธเนี่ยพระอ่ะอันเนี้ยแบบเนี้ย วิเคราะห์อ่ะพระอานนท์ออกแบบปุ๊บเอามาให้พระเจ้าดูพระเจ้าโอเคก็จบเลยแล้วก็ใช้มาตลอดกาล แต่ละส่วนมีชื่อหมดมีชื่อเนี่ยขันขันคือประมาณเนี้ยขันนะ ตัวใหญ่หน่อย เพราะนั้นก็แล้วแต่คนอ้วนคนผอมอะไรได้หมดอ่ะนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขั้นตอนนี้ก็จะเอาไปไปซักย้อมละนะ เออ
อาจารย์ต้องจด สิทธิบัตรไหมครับ เพราะว่าเดี๋ยววัดอื่นเอาไปก๊อปปี้แล้วก็
ไม่ ไม่เป็นไรก๊อปก๊อปได้ก๊อปได้ เพราะว่ามันก็เป็นประโยชน์นะ ทุกคนจะได้ได้อานิสงส์อ่ะใช่ไหมอืมอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมอ่ะก็เลยเลย ค่อยๆคิด เหมือนว่าเราเราถ้าเราคิดอะไรที่พยายามให้มันเกิดกุศลเนี่ยมันก็มันมีช่องทางของมันไปแต่มีมีพระวินัยเนี่ยคุมคุมไว้ก่อนนะว่าเออทำยังไงจะไม่ให้ผิดพระวินัยให้มันอยู่ในกรอบแล้วก็ทุกคนได้ประโยชน์ด้วย ประหยัดด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย ใช่นะอันเนี้ยประหยัดมากเลยเพราะโอ้โหคือคือเราเราเราเคย เราเคยทำอย่างนั้นมาแล้วไง เราก็ เนี่ยโยมคิดดูสิ คลังสามเนี่ย สร้างมากะว่าพอละคลังเนี้ยไม่มีทางเต็มแน่นอนเต็ม นะอ่าตอนนี้คลังไม่รู้กี่คลังแล้ว นะคอนเทนเนอร์เป็นสิบคลังปูตายอีกหนึ่งสองสามเนี่ยโอ้โหเป็นสิบสิบคลังนะนะ วัดนี้เท่าไหร่ก็ไม่พอถ้าเราดูแล้วนะไม่ไม่พอหรอกนะ เพราะนั้นเราเราก็หาวิธีทำยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่ไม่ใช่ว่า โยม โอเคอ่ะ จะอิสระก็ได้ต่างคนต่างต่างยกมาเนี่ยแต่มันสูญค่าเปล่าไง ใช่ไหม ผ้ามันเสียเปล่าใช้ก็ไม่ทัน แล้วเวลาจะเอาไปแจกเนี่ยไม่ใช่แจกง่ายนะ คุณจะขนผ้าเป็นพันๆม้วนไปแจกเนี่ยคุณต้องเหมารถสิบล้อนะ หลายวันเนี่ยรถสิบล้อเป็นสิบสิบคัน เวลาจะเอาของไปแจกทีคุณหมดเงินกี่แสน ค่าเช่ารถค่าน้ำมัน ค่าคนดูแลในการเดินทางค่าที่พักของเขา จะแจกของทีต้องมีเงินเป็นแสนน่ะ ใช่ไหมเออไม่มีเงินแจกของไม่ได้อีกนะ ใช่ไหมเขาจะมาเอาเขาก็เดินทางมาไม่ไหวใช่ไหมคนจะมาเอาเนี่ยอยากแจกแต่เขามีปัญญามีเช่ารถมาไหมล่ะ ใช่ไหมมันก็ไม่พออีกอ่ะไม่ง่าย อืม บริหารจัดการ คิดให้ละเอียดที่สุดเท่าที่สติปัญญาพอมี เออ พอเข้าใจนะอะไรนะ เอ้เดี๋ยวทีหลังตอนเลิก
ไม่แต่เสียงที่พระอาจารย์บรรยายเลยนี่พระอาจารย์เอาลง YouTube หรือเปล่า
หืม
สุดแปลกครับ
ต้องให้ต้องต้องให้ทีมให้ทีมต้องถามเอง
แต่น่าทำนะเจ้าค่ะเพราะว่ามันมีประโยชน์มีประโยชน์
ไม่ไม่เคยเห็นที่ไหนเลยนะคะ
อือฮึ
พระอาจารย์เองก็ไม่ได้ละเอียด อย่างนี้ใน YouTube ไม่เคย
โชคดีนะเรามาได้มายืนฟัง
ใช่ไม่ไม่เคยเจอบทนี้ของพระอาจารย์
ไม่เคยได้ยินรายละเอียดขนาด
อ่า คือคือขั้นตอนผ้ากฐินเนี่ยมันเป็นผ้าสำเร็จรูปไม่ได้ไง ใช่ไหมคือผ้าสำเร็จรูปเนี่ยได้โยมจะทำมาก็ได้ แต่ มันจะเป็นการถวายผ้าแบบปกติ เป็นแบบฤดูถวายจีวรฤดูทำจีวรอย่างเงี้ยใครจะถวายผ้าอะไรพระเจ้าไม่ห้ามอยู่แล้วนะ แต่ถ้าคุณจะทำเป็นผ้ากฐินเนี่ยคุณจะต้องมีการ ตัดวัดกะเย็บย้อมอะไรตามกระบวนการที่เรียกว่ากรานกฐินนะอ่านะ ถ้าถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะมีสิบเจ็ดข้อกับยี่สิบสี่ข้อกฐินเป็นอันกรานไม่เป็นอันกรานนะ
โอ้ ไปเยอะเลย
กอไก่รอเรือสระอานอหนูกราน กรานกฐิน จริงๆอ่ากรานกรานกฐินก็จะหมายถึง กระบวนการขั้นตอนในการทำอันนี้หนึ่ง ว่าถ้ากระบวนการขั้นตอนในการทำไม่ครบอย่างเงี้ยกฐินไม่เป็นอันกราน อ่านะก็คือไม่ไม่สำเร็จเป็นผ้ากฐิน จากนั้นเนี่ยในพิธีกรานกฐินคือเอาผ้าที่ทำตามกระบวนการนี้แล้วเนี่ยมามอบถวาย คณะสงฆ์ก็จะมอบถวายให้แก่ภิกขุที่ เป็นตัวแทนอ่าที่ที่ได้รับเลือก จากหมู่คณะนะว่าอ่ะสมควรได้รับผ้าจีวรเก่าข้ามค่านะ พอมอบให้เสร็จแล้วภิกขุที่รับอนุโมทนา และภิกขุที่ทำก็อนุโมทนาว่าอ่ะท่านรับละ อ่ะเราก็อนุโมทนาเออขอบคุณท่านนะท่านทำให้ อ่า คนทำก็บอกขอบคุณนะที่ท่านรับ ใช่ไหม
ไป
อ่าต่างคนต่างขอบคุณกันอนุโมทนากัน
ไตกลาง
วิธีการกฐินก็คือแค่นี้ แค่นี้สั้นๆเป็นการมอบผ้าถือว่าจบสำเร็จประโยชน์ละ จากนั้นก็ได้รับอานิสงส์กฐินไป ส่วนญาติโยมเนี่ยที่ว่าได้รับอานิสงส์มากก็คือมันเป็นทานที่ถวายในสงฆ์ ใช่ไหม เพราะนั้นทานเนี่ยเราจะให้กับใครก็ได้คือเจ้าเริ่มจากสัตว์เดรัจฉานถูกต้องไหม สัตว์เดรัจฉานได้ร้อยเท่าปุถุชนที่ถือศีลได้พันเท่าปุถุชนที่มีศีลได้แสนเท่าผู้ที่ปราศจากกามบุคคลภายนอกผู้ปราศจากกามได้แสนโกฏเท่า
ไม่เห็นบุญตาหลวงตาอย่าง
พอผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลนับประมาณไม่ได้ ตั้งแต่โสดาเนี่ยนับประมาณไม่ได้สี่คู่แปดบุรุษใช่ไหมก็อีกแปดบุคคลใช่ไหม โสดาสองนะ ผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นโสตาปัตติผลโสตาปัตติผลผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นสกทาคามิผลสกทาคามิผลผู้ปฏิบัติเพื่อความเป็นอนาคามิผลอนาคามิผล นะอรหัตมรรคอรหัตผล นะแปด แล้วก็ พระปัจเจกพระพุทธเจ้า แล้วก็อรหันตสัมมาสัมพุทธะ รวมเป็นสิบสี่บุคคลเรียกว่าปาติปุคลิกสิบสี่ นะ แล้วผู้เจ้าบอกว่าปา ปาติปุคลิกสิบสี่เนี่ยจะมีนิสงส์มากกว่าทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ไม่ได้ ไม่มีทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ก็เท่ากับว่าทานที่ถึงแล้วในสงฆ์มีเจ็ดประการเนี่ย แม้แต่ประการเดียวก็มากกว่าทั้งสิบสี่แบบ และทั้งสิบสี่แบบเนี่ยสูงสุดคือพระพุทธเจ้า เท่ากับโยมให้ทานกับพระเจ้าเนี่ยแต่ทานที่ถึงแล้วในสงฆ์มีนิสงส์มากกว่า ใช่ไหม ดังนั้นกฐินคือเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์เพราะเวลาโยมมอบเนี่ยมอบกับสงฆ์นะ และสงฆ์เป็นคนจัดการนะ ตัดเย็บย้อมเสร็จค่อยมอบให้กับอาจารย์นะอ่าถูกต้องไหมเป็นมติของสงฆ์นะอ่าทุกอย่างเท่ากับเป็นทานที่ถึงแล้วในสงฆ์ อ่าใช่ไหม
อืม
รายละเอียดมีเยอะ ถ้าคุยอ่ะคืนนี้ไม่จบ
ท่านก็จะท่านก็จะเมื่อยนะท่านยืนนานแล้ว
เออเออโอเคนะ
สาธุ